สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ วันที่สอง The Woman Rush Hour แม้จะเกิดเรื่องนู่นนี่ แต่การทัศนศึกษาวันแรกก็จบลงโดยสวัสดิภาพ นักเรียนทุกคนพากันกลับที่พัก และเข้าห้องที่ให้พักสามคนต่อหนึ่งห้อง จากนั้นพอกินข้าวเย็นและอาบน้ำเสร็จก็ถึงเวลาเข้านอนพอดี ถ้างั้นก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ มิสอิลีนา มิสซิลฟี่เออ ราตรีสวัสดิ์ วันนี้เหนื่อยยังไงไม่รู้แฮะ พอดับโคมไฟ ภายในห้องก็ปกคลุมไปด้วยความมืดทันที อิลีน่ากับซิลฟี่นอนลงบนเตียง จินนี่เองก็ห่มผ้า หลายวินาทีต่อมา พี่ลิดี้ อันนั้นไม่ใช่หัวของราชาปีศาจ แต่เป็นสับปะรดต่างหาก เสียงกรนและละเมอของซิลฟี่ที่หลับไปด้วยความรวดเร็วเหลือเชื่อ ทำให้ข่มตาหลับไม่ลง มิสอิลีน่าตื่นอยู่หรือเปล่าคะ สถานการณ์แบบนี้หลับได้สิแปลกเฮ้อ มาวางแผนรับมือเสียงรบกวนกันไหมคะ ประมาณ สิบห้า นาทีต่อมา ไม่ไหวแฮะ แบบนี้ แผนรับมือเสียงรบกวนไม่ได้ผลเลย ไม่ว่าจะอุดปาก เอาผ้าปิดจมูก เขียนเล่นบนหน้าผากหรืออะไร ก็กลับจะยิ่งทำให้เสียงรบกวนหนักข้อขึ้น เฮ้อ โธ่ ช่วยไม่ได้นะ มาคุยกันจนกว่าจะหลับดีไหมคะ ต่างฝ่ายต่างพยักหน้า แล้วก็เริ่มคุยเรื่องสัพเพเหระ ทั้งสองมักจะทะเลาะกันประจำ แต่อันที่จริงแล้ว ถ้าไม่มีอาร์ตเข้ามาเกี่ยว พวกเธอก็ไม่คิดจะตั้งแง่ใส่กัน ใช่ ขอแค่ไม่มีอาร์ตเข้ามาเกี่ยว พอคุยเล่นกันไปสักชั่วโมงสองชั่วโมง ก็แน่นอนว่าหมดเรื่องจะคุย และในที่สุดเรื่องที่ว่าก็หลุดออกจากปากของจินนี่จนได้ นี่ มิสอิลีน่า คุณมีคนที่ชอบหรือเปล่าให้อารมณ์เรื่องที่ต้องทำเมื่อมาทัศนศึกษาเลยเนอะ อิลีน่ายิ้มเฟื่อนและเงียบไป หมายความว่าไม่จำเป็นต้องพูดก็รู้อยู่แล้วสินะ จินนี่เองก็ไม่ซักไซ้ต่อ จากนั้นทั้งสองก็พากันเล่าประสบการณ์ความรักที่มีต่อคนอื่นนอกจากเขาคนนั้น อย่างเช่นว่ารักแรกคือใคร หรือความรักในอุดมคติเป็นแบบไหน แต่สุดท้ายแล้วมันก็วกกลับมาที่เขาอยู่ดี ไม่ว่ายังไงฉันก็เห็นด้วยกับความคิดของเธอไม่ได้ ฮาเร็มอะไรนั่นมันน่าขยะแขยงออก เรื่องนี้นี่เราไม่มีทางมาบรรจบกันได้เลยนะคะมีแค่เรื่องนั้นแหละที่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ มีผู้หญิงคนอื่นนอกจากตัวเองมาห้อมล้อมคนที่ชอบแล้วยังสบายใจอยู่ได้เนี่ยนะ เพราะสำหรับฉันแล้วเขาไม่ใช่คนที่ควรจะยึดเอาไว้คนเดียวไงคะ ความคิดนี้ไม่มีวันสั่นคลอน ใช่ จินนี่เคยคิดไว้แบบนั้น แต่ไม่รู้ทำไมในอกถึงได้ขุ่นมัวแปลกๆ เฮ้อ เอาเถอะ ถ้าเธอว่าดีก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ขอยืนการไว้ก่อนเลยนะ ว่ามีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ฉันไม่ยอมให้เธอทำตามใจชอบแน่ขอพูดแบบเดียวกันคืนให้เลยค่ะ พอคุยเรื่องสุดท้ายกันจบ ความง่วงรุนแรงก็ถาโถมเข้ามา ถ้าแบบนี้แล้วก็ต่อให้มีเสียงรบกวนของซิลฟี่ก็น่าจะหลับได้ งั้นก็ไว้คุยกันใหม่ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ เธอปิดเปลือกตาลง เสียงรบกวนยังคงดังก้องอยู่เหมือนเดิม แต่ก็เริ่มจะไม่ค่อยได้ยินแล้ว สติของจินนี่ค่อยๆดับวูบลง รู้ตัวอีกที จินนี่ก็ยืนอยู่ในป่า เป็นป่าที่ดูอบอุ่นบอกไม่ถูก ให้บรรยากาศเหมือนกับป่าในนิทาน แต่ว่าดูอย่างไรก็ไม่ถูกต้อง ก่อนอื่นคือ ดวงตะวันที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า และบนดวงตะวันที่ส่องแสงเป็นประกายอยู่ กับมีใบหน้าคมเข้มแบบเปล่าประโยชน์วาดเอาไว้ และส่งรอยยิ้มที่ดูเจิดจ้าเกินไปมาให้ อีกทั้งพวกแมลงในป่าก็ยังร้องด้วยเสียงประสานเป็นจังหวะแปลกๆ เหล่าสัตว์พากันเต้นรำอย่างบ้าคลั่งไปตามจังหวะนั้น ฝันร้ายแบบใหม่สินะคะเนี่ย จินนี่ชักสีหน้าอยากได้สติแล้วตื่นจากฝันเดี๋ยวนี้เลย ทั้งที่อธิษฐานแบบนั้นแต่กลับไม่สามารถตื่นได้โธ่ ทำไมกันนะ จินนี่กอดอก โดยมีเสียงประสานของแมลงและเหล่าสัตว์ตัวน้อยที่เต้นกันอย่างบ้าคลั่งเป็นฉากหลัง ทันใดนั้นเอง แม่หนู แอปเปิลลูกนี้ เอ๊ะไม่เอาค่ะรอให้พูดจบก่อนสิไม่ให้ความร่วมมือเลยให้ตายสิคนที่กำลังโกนหัวฟันหัวเหวี่ยงกระทืบเท้าอยู่ภายใต้หัวสีดำคือหญิงชราไม่ใช่สิทำไมท่านเวด้าถึงโผล่มาในฝันได้ล่ะใช่นั่นคือหนึ่งในสี่อดีตราชาสวรรค์จอมสร้างปัญหาในตำนานนั่นเองเฮ้อนี่คือความฝันแต่ก็ไม่ใช่ฝันไงล่ะเจนนี่จังเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างฉันก็เลยดึงเฉพาะสติของเธอมาไว้ในมิติพิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนสิทำไมปีนขึ้นต้นไม้เฉยเลยล่ะเออก็ถ้าตกลงมาจากต้นไม้ใหญ่สติก็น่าจะกลับร่างได้แล้วก็กล้าลองด้วยนะปกติใครเขาทำกันมิติที่ไม่รู้ว่าคืออะไรแบบนี้ปกติเขาต้องกลัวความเสี่ยงกันสิให้ตายสิขนาดฉันก็ยังตกใจเลยนะเนี่ยนี่อย่างจริงนะคนในยุคปัจจุบันน่ากลัวจังเลยคุณน่ากลัวกว่าตั้งเยอะค่ะแล้วตกลงมีธุระอะไรคะอ๋อ อืม ใช่ใช่ถึงจะผิดจังหวะไปหน่อย แต่ก็ปรับอารมณ์แล้วเข้าประเด็นกันดีกว่า รอยยิ้มชวนขนลุกที่มักปรากฏประจำผุดขึ้นบนใบหน้างดงามเยาว์วัยของเวดา จากนั้นเธอก็ยื่นมือข้างขวาออกมา หงายฝ่ามือขึ้น ทันใดนั้นกลางฝ่ามือก็เปล่งแสงแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเอ๊ะพลาดแฮะไม่ใช่อันนี้ อาวุธที่ให้บรรยากาศเหมือนดาบศักดิ์สิทธิ์โผล่ออกมา แต่เวด้าก็โยนมันทิ้งไป จากนั้นฝ่ามือของเธอก็เปล่งแสงอีกครั้ง ไม่กี่วินาทีต่อมา บนมือของเวด้าก็ปรากฏขวดใบเล็กจิ๋ว ด้านในบรรจุของเหลวโปร่งใสไร้สีเอาไว้จนเต็ม อะไรคะ นั่นน่ะ สิ่งที่เธอต้องการที่สุดในตอนนี้ ใช่ ยาเสน่ห์ไง คิ้วเด็กสาวกระตุกโดยอัตโนมัติ ยาเสน่ห์ ฉันไม่ได้อยากได้ของแบบนั้นสักหน่อยนะคะ จริงเหรอ นี่ฉันมองใจจริงของเธอออกหรอกนะ หมายความว่าไงคะ เธอนะนะ อยากเป็นที่หนึ่งสำหรับอาร์ตคุงใช่ไหมล่ะ เจนนี่ตอบกลับด้วยความเงียบ ถ้าเป็นตัวเธอก่อนหน้านี้ คงตอบกลับทันทีว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าตัวเธอในตอนนี้กลับทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมกัน เวด้าคงมองออกว่าเธอกำลังถามตัวเองแบบนั้น ถึงได้ยิ้มกว้างขึ้น แล้วตอบแทนว่าเพราะเธอมั่นใจขึ้นมาแล้วไง จินนี่จัง ก่อนที่จะได้พบกับเขา เธอเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย พอได้พบกับเขาแล้ว มันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ทันที ดังนั้นถึงได้เกิดความคิดที่บิดเบี้ยวขึ้นมา ความคิดบิดเบี้ยวที่อยากจะสร้างฮาเร็มไง อยากจะโต้ตอบกลับไป แต่กลับพูดไม่ออก เพราะสิ่งที่เวด้าพูดออกมานั้นปฏิเสธไม่ได้ ทั้งหมดคือความบิดเบี้ยวที่เกิดจากความคิดลบของเธอ คนแบบตัวเองไม่ควรยึดเขาไว้คนเดียว คนแบบตัวเองไม่มีทางเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาได้อยู่แล้ว คนแบบตัวเอง ในใจของเธอมีแต่ความคิดละล้าละลังแบบนั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เวด้าชี้มาที่เจนนี่พลางพูดว่าเธอเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งกายและใจ แล้วอัตราการเติบโตก็น่าจะสูงยิ่งกว่าใคร สูงกว่าอิเลน่าจังที่มองเป็นคู่แข่ง เพราะแบบนั้นแหละ ความคิดลบในใจของเธอถึงได้ค่อยๆเบาบางลง ความบิดเบี้ยวก็ค่อยๆเลือนหายไป เวด้าค่อยๆเข้ามาใกล้ พลางพูดเหมือนกระซิบว่า เธอไม่ใช่ตัวเธอในอดีตแล้ว ดังนั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะยึดเขาไว้คนเดียว เป็นที่หนึ่งของเขา ช่างเป็นคำพูดที่หอมหวานนัก อย่างน้อยก็ไม่ทำให้รู้สึกไม่ดี แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังยอมรับไม่ได้ฉันไม่ได้คิดจะยึดเขาไว้คนเดียวสักหน่อย เขาน่ะ เออ ต้องเป็นที่รักของทุกคน พอเห็นภาพเขาลายล้อมไปด้วยหญิงสาวมากมาย ฉันก็ใช่ รู้สึกว่ามีเสน่ห์ออกค่ะ คงเพราะคำพูดของเวด้าทำให้ความขุ่นมัวในใจเพิ่มขึ้น คำพูดที่เอ่ยออกมาเลยกระท่อนกระแท่น ไม่ได้ใจความ เวด้าคงจะอ่านใจของเธอออก ก็เลยยกมุมปากขึ้น แล้วยื่นขวดใบเล็กในมือขวามาให้ เอาเถอะ ยังไงก็แล้วแต่ พกเจ้านี่ไว้ก็ไม่เสียหายอะไร จริงไหมล่ะ ควรจะรับดีหรือไม่ดี สมองเด็กสาวกำลังลังเล แต่ว่าร่างกายกลับตอบสนองอย่างซื่อตรง รู้ตัวอีกทีมือซ้ายของจินนี่ก็ยื่นไปหาขวดใบเล็กเหมือนถูกดึงดูด แล้วกำขวดยาเสน่ห์ไว้ในมือ ใช่ แบบนั้นแหละดีแล้วเวด้าผุดรอยยิ้มเหมือนแม่มดที่ปรากฏตัวในนิทานก่อนจะดีละเกริ่นนำเรียบร้อยจากนี้ไปจะเริ่มอธิบายกฎแล้วนะหาอธิบายกฎถูกต้องยาเสน่ห์ที่ให้เธอไปไม่ใช่ของน่าเบื่อแบบที่แค่ดื่มลงไปก็เห็นผลหรอกนะมีกฎที่ต้องทำเพื่อให้อีกฝ่ายมาหลงอยู่ด้วยจะพูดแค่ครั้งเดียวตั้งใจฟังดีๆล่ะเอ๊ะค่ะกฎของยาเสน่ห์ที่เวด้าบอกมีดังนี้สิ่งที่ต้องทำล่วงหน้าข้อแรกก่อนอื่นตนเองต้องดื่มลงไปก่อนครึ่งหนึ่งข้อสองพอดื่มแล้วจะต้องทำการกระทำพื้นฐานสามอย่างกับบุคคลที่เป็นเป้าหมายภายในเวลาสิบสองชั่วโมงข้อสามทุกครั้งที่เคลียร์การกระทำพื้นฐานได้ก็จะได้แต้มเพิ่มพอได้ครบสามแต้มแล้วยาเสน่ห์ก็จะส่งผลแต่ว่ามีแค่การกระทำพื้นฐานหมายเลขสามเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้นจะพูดถึงในข้อถัดไปการกระทำพื้นฐานหมายเลขหนึ่งทำให้อีกฝ่ายพูดคำว่าชอบหรือคำที่มีคำว่าชอบรวมอยู่ด้วยต่อให้ไม่ใช่ในแง่ที่ว่ารักชอบก็ถือว่าได้หมายเลขสองจูบเป้าหมายหมายเลขสามให้อีกฝ่ายดื่มยาเสน่ห์ลงไปโดยตรงถ้าทำการกระทำพื้นฐานครบทั้งสามข้อจะได้สามแต้มทันทีทำตามที่ว่ามานี้แล้วสนุกกับศึกความรักอย่างองอาจมีน้ำใจนักกีฬาและไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังซะถ้างั้นฉันขอตัวเท่านี้นะพริบตาที่เธอชูมือขวาขึ้นสติเด็กสาวก็เลือนลางลงอย่างรวดเร็วอีกไม่ถึงสามวินาทีก็คงจะลืมตาตื่นขึ้นแล้วทันทีที่คิดแบบนั้นเอ๊ะแย่แล้วลืมบอกไปเลยการกระทำพื้นฐานสามข้อมันมีกฎลับอยู่เวดาพูดไม่ทันจบสติของจินนี่ก็ตัดวูบไปแล้วและก็ขอจบตอนที่เจ็ดสิบห้าเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ